สบายดีจ้ะพี่น้องสวัสดีค่ะ ขายปลาค่ะ อุตส่าห์ว่าจะไปขายตลาด ตึก ให้เพิ่นกวนไว้เมื่อให้ให้เมื่อนั้นเบิดเลย ปลาซาวโล มื้อเช้าก็เอาหา มื้อก่อนก็มาเอา เจ็ดแปดโล วันนี้ก็ สี่ตัว ดูก่อนนะว่าสี่ตัวจะได้สองโลหรือเปล่า ตั้งบนเที่ยงก็บ่ได้เด้อดันตาจริง ปลาขังไว้แล้วมันเบาพี่น้อง ขังไว้แล้วมันเบา เอากวนแล้วมันบ่ค่อยกินอาหารแล้ว ปะไว้ถ้ากวนบัดเดียว สูบน้ำออกบัดเดียว ดีกว่าไหม แต่ปลาเข็ง แต่ปลาเข็ง ความแข็ง ส่งปลาเพิ่นก่อนนะคะ มันก็ได้หลายอยู่บนน้ำมันอยู่กับจานนะ
อืม นี่มันก็น้อยอยู่วะ
มีอยู่ จ้ะขอบใจหลาย
อืม ตัวนี้ของเขา
ข้างในน่ะของเจ้าแหละปลาจับมันก็ฮู้แหละตัวสามโลกับสองโล <laughs> ต่างกันอยู่ดอกน้ำหนักปะนะ
เลี้ยงลายฉันบ่
ลายอยู่ปลาสามพันขายไปเรื่อยๆมันสิหมดแล้วบ่เมื่อนั้นก็ไปแจกร้อยห้าสิบโล
แน่ มันยังมันกินน่ะ อาหาร
แม่นเปลืองเปลืองว่ะ จักสิขาดทุนหรือสิได้กำไรเยอะกว่า
ได้อยู่เนาะ
<laughs> ย่านขาดทุนมากกว่า หาเลาะสุกปลาเอาไปอยู่ มีใครอยู่เฮือนหรอคะ เปิดไปแซ่ใส่ตู้เย็นไว้เอง ปลามีคนอยู่เฮือน พุทโธแต่แก่ประส่งไปใส่เด้เราคน ขาสิขังไว้นี่นะคะ เดี๋ยวตายง่ายนะครับป่า ยังลอยเต็มอยู่เลย เดี๋ยวจะโทรบอกเพิ่นก็ ขังไว้ในห้องน้ำไปเลยฮะ นี่ ปลายังไม่ได้ตายอยู่ตัวนี้ยังลอยแซวอยู่ไหน กินแล้วก็ล่างเป็นแม่ซีเรียน เปิด คุณแม่เปิดแต่อัมมาลาเปิดตัวสามี ใช่ไหม
ฮะ
สามีเหรอ <laughs>
ไม่ได้เหรออยากให้ได้เป็นเหรอ
อ่า
ฉันไม่เอาผัว
เห็นแล้วเปิดตัวสามีสามี
ฉันขอโสดชาตินี้ฉันขอตายคนเดียวค่ะ จะไม่ดึงใครลงนรกเด็ดขาดนะคะ
จ้า ใช่ไหมจะตื่นคนเดียว
ขออยู่คนเดียวค่ะคุณแม่ได้หลายคนนะคะ
อยู่คนเดียวคือฉันนี่แหละ อยู่คนเดียวคือฉันนี่แหละแล้วก็เห็ดเทื่อแล้วก็อยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวอยู่เลยเฮ้ยมีความสุขสิตาย
เออ
อยากนอนตีลังกานอนก็ได้อยากกระโดดกิ้งซี่ตีนขึ้นฟ้าผมก็ได้ อยากพลิกเพื่อย่างล้อเพื่อนก็ได้
เขามาหลิน เขามา
อิสระเสรี
เขามาหลิน
ไม่ต้องไปรบกวนผู้ใด โอ้ยเพิ่นก็เคยมาตอนบุญเฮือนนะกับพอล ล่าเป็นคนไปหลับเพิ่นเอง เอารถไปหลับเพิ่นอยู่แก่งโดน เพิ่นขี่รถเลย ชื่อหยังก็
ฉันไม่เอาหรอกฉันไม่กินผีด้วยกันหรอก
เป็นข้าราชการ ชื่อหยังก็เลย
เสือ
ฮะ
เสือ
กะเพราปลาก็เลยมื้อเช้านี่กะแล่นส่งปลาสิบกิโลมื้อเช้าเลย
ส่งมา
ในบ้านนี่แหละเขาสั่งจะปลาได้ตอนแรกว่าตอนแรกว่าสิไปขายตลาดผัด ปลาได้กระซังตึกไว้บ่ได้ผัดได้ขายมื้อละห้ามื้อละสิบมื้อละห้ามื้อละสิบผัดเปิด ปลามันสามสิบสี่สิบโล มื้ออื่น
เนื้อมันฉันกำลังหวานเด็
มื้ออื่นมื้ออื่นวันที่สามสิบเอ็ดพอดีได้จะ
มันไม่ปลาแก่ปลาเถาแล้วมันเนื้อมันหวาน
สิสิสิให้สร้างมาตึกไว้ให้มื้ออื่น ไปขายตลาดอันนี้ก็ได้ขายจากตลาดบันดงอะนะ
เออ
เอาข่าวดาวมื้ออื่นเขาสิบ่สั่งบ่ อะไรก็สิบ่สั่งเลยบ่ อืมเป็นแม่สีเรือเนี่ยมาล่างให้เรียบเรียบร้อยคักแม่กินอิ่มแล้วก็ได้
กินได้ก็ต้องล่างได้จ้า
เนาะ
ไม่ใช่ว่ามาสแต่กองสะอยู่
<laughs> กินอิ่มตัวปลาสามโต
กินกับ
สูตรอัมมาลาที่กินไว แป๊บเดียวสุก
กินกับ
เอาจริงๆมันกระใหม่กระใหม่แต่เปลือกว่าแหละเนาะ ภาษาได้บุหูไปหวานไปหวานไปหวานก็ ดาวเฮือมึงออกเกย
ออก ออกหลาย
ของไอ้เอื้อน้องงามๆฮะ
มันนั่งอะไรช่องใบนะ นั่งอะไรช่องใบ
ระวังไก่ไปต่อกินอีกเด้อเสียดาย พันธุ์ขาวมันหายากบ้านเฮา เสียดายแต่ตัวสีขาวและเพื่อเสียหาได้ เลาะชมวิวตี อิ่มอยู่กินปลานะ ฮะ เมื่อใดสิเมื่อ <laughs> เมื่อใดสิเมื่อ
พุ่นแหละวันที่สองแหละ
อ๋อ
ที่สองที่สามแหละจึงจะได้เมื่อ
หยุดปีใหม่ประมาณนี้นะ
แมนแมนพักประจำปี
จากมือ
มันพักหกมื้อ
อ๋อ ไปได้บ้านนอกก็ได้เมืองจะได้เป็นตาอยู่กว่ากัน
อยู่พี่แหละ
ฮะ
อยู่พี่แหละมันจะอยู่ก่อน
ในเมืองมันกระทันในเมืองมันกะนี่สะดวกสบายด้วยล่ะ
แออัด
แต่ก็แอโว้ย สามบ้านนั้นว่าแออัดแค่สิอยู่กรุงเทพกรุงเทพแห่งคักแล้ว ใครได้อ่านมันนี่บ่ลมเนาะ อากาศปกติพี่น้องบ่ลม ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนขอบคุณที่มากินปลา
ขอบใจคือกัน
เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยเด้อ
เออ
ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวเวียงจันทน์สิไปแหว่
ไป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 
<laughs> สิโอกาสอยู่บ่เนาะลาวยังไม่ได้ไปเที่ยวใช่อยู่เวียงจันทน์หลวงพระบาง คือไปแต่ปักเซ คิดไปคิดมาก็อยากไปเที่ยวปักเซอยู่ดิ เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณจ้าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย